นี่กู้คน เห็ดผึ้งหมวกส้มเจ้า ว้าว โอ้ย อะหยังที่ ห้ามหักนะ โอ้ แฝดเจ้า นั่น งาม นี่แหมดอก โอ้โห งาม งาม กู้คน อ่อนๆ เลย ตัดนี่แหมสามเจ้า โอ้โห เอ้า สี่เจ้า ก็จีน้อย อันนะ ดอกน้อยนั้นละไว้ก่อนเจ้า นี่ นี่กู้คน โอ้ ตัดนี่เฒ่าแล้วเจ้ากู้คน นิ่มเลย เอาบ่ได้อะ เฮาก็ละไว้แพ่เจ้า นี่กู้คน ตัดนี่เจ้ากำลังโผล่ เห็ดผึ้งหมวกส้ม มันดำเวยนะเจ้าเนาะ เก็บเต๊อะ อันน่ะ นี่กู้คน